ยังอยู่ตรงนี้
ยังอยู่ตรงนี้แต่
ก็ถึงแต่ เออแล้วก็หยุด แต่แล้วก็หยุด
แต่
อ่า
เออ ชอบชอบหายใจหลังแต่อะเท่ดีเหมือนแต่เนี่ยนิดนึง
แต่ ฉัน
ใช่ไหมแบบตั้งใจอะ
แต่ เข้ามา
ฉัน
อ่าฮะ
แต่
เออ
ไป
รักยังเหมือนเดิม ยังคงสวยงามเช่นวันนั้น เมื่อเธอนั้นยังเดินเคียงข้างกัน จับมือฉันไว้ไม่ไปไหน ยังอยู่ตรงนี้แต่ฉันไม่รู้จริงๆวันต่อไป
เช็คท่อนแรกก่อน
รักยังเหมือนเดิม ยังคงสวยงามเช่นวันนั้น เมื่อเธอนั้นยังเดินเคียงข้างกัน กัน จับมือฉันไว้ไม่ไปไหน
มันจะเออไปหรือเปล่า ยานไปไหม
ก็โอเคนะ
รักยังเหมือนเดิม
แนวดี
ยังคงสวยงาม
รักจริง เอาประมาณนึงไงแข็งแรงประมาณนึง
มันลงต่ำไม่แข็งแรงอะครับ
อือฮึ
ต่ำสุดละ
เดินกัน
ขึ้นต้นนี้ต่ำสุดละ
ขุดมันขุดไปไหน
รักยังเหมือนเดิม
ยังคง งามเช่นวันนั้น
เพิ่มแหมครึ่งคีย์เลยเหรอ
<laughs>
แต่ตันแล้วมันเหรอ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันละ
อัดกีตาร์ไปหมดแล้ว
มัน มันมันมีผลนะครึ่งเสียงมันมันมันถ้าเพิ่มไปแล้วมันก็ไม่ไม่เพราะด้วยอะมา
ครับ
รักยังเหมือนเดิม
เหมือนกับว่าเพลงนี้แบบเราอยากร้องในคีย์ที่มันฟังดูอบอุ่นไง ถ้าสูงกว่านี้นี่มันจะเอามันเกินไป
เอาอุ่น
อื
อ่ะ
ม
แฟนคลับได้ยินแล้วใจละลายเนี่ย
<laughs> นี่
กลัวว่าวันหนึ่งเธอจะเบื่อฉัน
ก็ซะ
เบื่อฉันเนี่ย
ไปใหม่ทีครับ
รักยังเหมือนเดิม ยังคงสวยงามเช่นวันนั้น เมื่อเธอนั้นยังเดินเคียงข้างกัน จับมือฉันไว้ไม่ไปไหน
ได้อยู่มั้ง
ยังอยู่ตรงนี้แต่ฉันไม่รู้จริงๆวันต่อไป
แล้วโอเคเดี๋ยวขอพี่เช็คท่อนแรกก่อนไอไอตรงนั้นเตรียมตัวไว้ก็เดี๋ยวอ่าแต่ฉันไม่รู้จริงๆวันต่อเฮ้ย
ฉัน
ติดติด
ฉันไม่รู้จริงๆวันต่อ
ฉันไม่รู้จริงๆวันวันต่อไป
วันต่อไป
วันต่อไป
พี่ร้องติด
จริงๆวันต่อไป
อ่าโอเคเดี๋ยวขอเช็คท่อนแรกนิดนึง
รักยังเหมือนเดิม
ได้ไหมได้ได้นะ
ยังคงสวยงามเช่นวันนั้น
ตรงนี้เอาใหม่อีกทีนะ
เมื่อเธอนั้นยังเดินเคียงข้างกัน
เมื่อเธอนั้นยังเดิน
เมื่อเธอ
เมื่อเธอ
เมื่อเธอนั้นยังเดินเคียงข้างเคียงข้างกัน
นะฮะ
ครับเฉพาะท่อนนั้นใช่ไหมครับ
ยังเดินเคียงข้างกันเอาเอาจนจนจบ A ไปเลย
โอเคครับ
รักยังเหมือนเดิม ยังคงสวยงามเช่นวันนั้น เมื่อเธอนั้นยังเดินเคียงข้างกัน จับมือฉันไว้ไม่ไปไหน ยังอยู่ตรงนี้ แต่ฉันไม่รู้จริงๆวันต่อไป
ไม่รู้จริงๆวันต่อวันต่อไป
อ่าฮะ
คงสวยงามเช่นวันนั้น เมื่อเธอนั้นยังเดินเคียงข้างกัน
ได้ไหม
จับมือฉันไว้ไม่ไปไหน ยังอยู่ตรงนี้ แต่ฉันไม่รู้จริงๆวันต่อไป มันจะดำเนินไปยังไง จะเรื่องร้ายหรือดี เราจะรักกันใช่ไหม
ตรงนี้ยังยังไม่เล่นไงเอาแบบว่าเดินไปยังไงเจอเรื่องร้ายหรือดี
หรือดีเจอเรื่องร้ายหรือดี
อือฮึยัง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 ไม่ยังไม่ ยังไม่เล่นเทคนิคแต่ว่าเดี๋ยวตอนหลังไอ้ท่อน จะไปใส่ตรงข้างหลัง อ๋อ
จะปล่อยพลังช่วงหลัง
ใช่ อ่าเช็ค
ยังคงสวยงามเช่นวันนั้น เมื่อเธอนั้นยังเดินเคียงข้างกัน
กันเหมือน
กัน
เอาอัดกันใหม่ไหมครับ
เมื่อเธอนั้นยังเดินเคียงข้างกัน
อืม มีคีเปอร์มาเลย
กัน
โอเคมา เธอนั้นยังเดินเคียงข้างกัน
กัน เคียงข้างกันรักยังเหมือนเดิม ยังคงสวยงามเช่นวันนั้น เมื่อเธอนั้นยังเดินเคียงข้างกัน จับมือฉันไว้ไม่ไปไหน
ดีกว่าเดิม
อ๋อนี่ปิดไป
ยังอยู่ตรงนี้แต่ฉันไม่รู้จริงๆวันต่อไป
ขอที่เท่นะ
มันจะดำเนินไปยังไงจะเรื่องร้ายหรือดี เราจะรักกันใช่ไหม พอนึกที่ไร กลัวทุกที บอกตามตรง
อุ้ย เดี๋ยวนะ เอาไง บอก